สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ ตอนนี้เชฟนกยังอยู่ในเทศกาลอาหารเจนะคะ ของเดือนตุลาปี 2555 ค่ะ คุณผู้ชมคะ อาหารเจที่คุณหาทานได้ตาม ทั่วไปนะคะก็จะเป็นอาหารเจแบบจีนๆแล้วก็เป็นอาหารผัดทั่วไปค่ะ บางทีคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกเบื่อนะคะ วันนี้เนี่ยเชฟอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาทำอาหารทานเองนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายวัตถุดิบหาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูวุ้นเส้นผัดสามรสเจค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะมาดูส่วนผสมของวุ้นเส้นผัดสามรสเจกันนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือวุ้นเส้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้เราแช่น้ำแล้วก็ตัด ให้เส้นมันสั้นลงหน่อยนะคะ แล้วก็ สะเด็ดน้ำออกค่ะ ต่อมาค่ะเป็นส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เชฟเลือกใช้น้ำพริกเผาค่ะ สูตรเจค่ะ ตอนนี้เนี่ยช่วงเทศกาลกินเจ ร้านสะดวกซื้อวางขายทุกสาขาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสรสเห็ดค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยเนื่องจากในร้านสะดวกซื้อเนี่ยผักสดจะไม่มีขาย เชฟก็เลยต้องใช้ผักกาดดองกระป๋องค่ะ สะเด็ดน้ำออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นสินค้ามาใหม่ค่ะ เป็นเห็ดและก็ผักเทมปุระค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาทอดกรอบมาสำเร็จเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราใช้สำหรับจัดแต่งจานกันนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เราไปทำเส้นวุ้นเส้นผัดสามรสกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาทำวุ้นเส้นผัดสามรสพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เชฟตั้งกระทะให้ร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชม ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ คือน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย มันเหมาะสำหรับผัดคุณผู้ชม ถ้าเกิดเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยเหมาะสำหรับทอดของนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วค่ะคุณผู้ชม เราจะทำการผัด ตัวน้ำซอสก่อนนะคะ ด้วยการใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะน้ำพริกเผาเจทำจากอะไร ก็ประกอบด้วยพริกอะคุณผู้ชม นี่หอมกระเทียมห้ามใส่เนาะเขาก็เอาพวกเห็ดแล้วก็โปรตีนเกษตรนะคะ เอามาคั่วแล้วก็ ปรุงรสเป็นน้ำพริกเผาค่ะ ต่อมาค่ะ ซอสเห็ดหอมผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะคุณผู้ชม ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชูค่ะ ตอนนี้เคี่ยวเลยค่ะคุณผู้ชมเคี่ยวให้เดือด เราวุ้นเส้นใส่ลงไปค่ะ ที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอยากให้วุ้นเส้นเนี่ยเขาดูดซอสเหล่านี้เข้าไปในตัวเขาอะนะคะเพราะว่าตอนที่เชฟแช่น้ำเนี่ยไม่แช่จนกระทั่งวุ้นเส้นน่ะเละนะคะเพราะว่าเราอยากจะให้ตัววุ้นเส้นเขาดูดซอสกลับเข้าไปในตัวเขา ตัวเขาจะได้มีครบ3รสจริงๆค่ะ เดี๋ยวผัดอย่างนี้นะคะจนกระทั่งเส้นนิ่มค่ะค่อยกลับมาดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมคะวุ้นเส้นก็ดูดซอสที่เราปรุงไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเข้าไปในตัวเขาแล้วแล้วก็เขาก็โดนความร้อนจนกระทั่งเส้นนิ่มนะคะ เราใส่ผักกาดดองที่เราหั่นแล้วค่ะลงไป ผัดพอให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็ปิดไฟนะคะเดี๋ยวไปจัดลงจานกันค่ะ คุณผู้ชมคะเส้นวุ้นเส้นผัดสามรสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมจะจัดแต่งลงจานคุณผู้ชม อาหารที่ดูเหมือนซิมเพิลง่ายๆนะคะความจริงเคล็ดลับมันมีของตัวมันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็วิธีการที่เราจะทำให้มันดูดีมีราคาแล้วก็น่ารับประทานค่ะก็มีเทคนิคค่ะ อันนี้วุ้นเส้นที่เราผัดนะคะ เรามาจัดลงจาน ใส่ผักกาดดองนะคะกระจายตัวให้ทั่วค่ะ ชิดขอบจานเล็กน้อย แล้วก็ผักเทมปุระค่ะที่เราหาซื้อสำเร็จรูปได้แล้วนะคะในปัจจุบัน ดูด้านบนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมอาหารเจที่ไม่จำเจนะคะแล้วคุณก็ทำได้เองหาซื้อวัตถุดิบก็ง่ายค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ